มื้อนี้วันพระวันศีลมื้อค่ำ มื้อคะลำค่ำแคะ มื้อเฮ็ดบาปบาปหลาย มื้อเฮ็ดบุญได้บุญหลาย มื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่ามื้อค่ำ <coughs> ค่ำมาจากคำว่ามื้อคะลำ มื้อเว้นบาป สำหรับผู้ที่บ่มีโอกาสไปวัดไปวาตักบาตรหยาดน้ำฟังธรรมจำศีล ก็หยุดงานหยุดการหยุดการเข่นฆ่าหยุดการเบียดเบียน คะลำ คะลำแปลว่าเว้น มื้อนี้เป็นวันศีลเวียกเฮาเซาไว้ เพิ่นว่า ได้ยินเสียงกองตึงตึง กองดึกกองแลง ยกมือใส่หัวสาธุ อยู่ทงอยู่ท่าอยู่ป่าอยู่เขากำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ได้ยินเสียงกองแลงมุยมุย พวมสิเงือดไม้ค้อนแกงใส่หัวงัวหัวควาย ใจอ่อนอยู่วางลงสาธุ มื้อนี้เป็นวันพระ เกือบได้บาปกันแก่กันยันนกกูนัว ว่าซั่น คนโบราณเพิ่นเข้าใจ